แม่เลี้ยงวรรณี ลิทองกุล เปิดบ้านสวนริมลำพูน ให้กัลยาณมิตรทั้งฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาสังคม เข้าสระเกล้าดำหัวขอพรเนื่องในประเพณีสงกรานต์ 2568 เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เมื่อค่ำวันที่ 23 เมษายน 2568 ณ บ้านสวนริมลำพูน แม่เลี้ยงวรรณี ลิทองกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท VPN Collection จำกัด เปิดบ้านสวนริมลำพูน ให้กัลยาณมิตรสระเกล้าดำหัวขอพรสืบสานประเพณีสงกรานต์สืบทอดกันมาแต่โบราณ สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไทยแต่โบราณ ซึ่งทำมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 42 โดยมีข้าราชการฝ่ายปกครองอาทิ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พลตำรวจโทกิตติธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายสิทธิชัย จินดาหลวง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นอกจากนี้ยังมี รองผู้ว่าลำพูนและเชียงราย ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 อดีตผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ตลอดจนนายอำเภอในพื้นที่เชียงใหม่และลำพูน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจ และพี่น้องประชาชนลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย พะเยา เข้าร่วมงานอย่างเนืองแน่นด้วยรักและผูกพัน แม่เลี้ยงวรรณี ลิทองกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท VPN Collection จำกัด มีประสบการณ์ในงานด้านมวลชนและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการบริหารจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจรมานานกว่า 20 ปี ปัจจุบันดำเนินธุรกิจในด้านการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน โดยการนำมาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า นอกจากการทำธุรกิจแล้ว แม่เลี้ยงวรรณียังได้ช่วยเหลือสังคมและสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม และประเทศชาติอีกหลายโครงการด้วย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้แม่นายเคารพนับถือ อันมีพระแม่จามเทวี มีพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็มีพ่อโป่งขุนดาบ ซึ่งเป๋นทหารเอกของเจ้าแม่จามเทวี ขอช่วยปกปักรักษา และก็คุ้มครองท่าน หื้อมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่ก๋านงาน และสุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเกินกว่าคนทั่วไป คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญเจ้า